อ้าวสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
อ๋อโยนมาเลยครับผมรับได้ตลอด
นี่ไม่ตลกค่ะเอาดีๆสิคะ
หยอกล้อหยอกล้อมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีแป้งน่ารัก โลชั่นน่ารักวันเดย์พลัสแล้วก็น่ารักเบบี้ไวท์ทิชชู่เปียกค่ะ
อ๋อเอามาหนึ่งห่อก็พอแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
จ้ะ นี่ไม่ต้องทอนนะ
รวย ค่ะค่ะโอ้ยนี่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 เดี๋ยว
ไปแล้ว
อะไรอะไรอะไร
นี่ ได้ข่าวว่าไปเชียงใหม่มานี่ไม่สนุกเหรอ
รถทัวร์ VIP ที่ฉันซื้อตั๋วไปนั่งเนี่ยนะไม่โอเคเลยแอร์ก็ไม่เย็นร้อนมากๆนี่ฉันเนี่ยพยายามข่มตานอนตั้งแต่รถจะออกอีกนะ
โอ้
นอนไปประมาณ8 ชั่วโมงเต็มเลยอะพอตื่นมาตัวเหนียวมากเลย
โหนี่แค่อุตส่าห์ซื้ออะไรนะตั๋ว VIP แล้วทำไมจึงต้องมาเจออะไรอย่างนี้อีกเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะยังไงก็ถึงเชียงใหม่อ่ะ
เชียงใหม่บ้าอะไรล่ะตื่นมายังอยู่หมอชิดอยู่เลยอ่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ฉันขึ้นรถทัวร์ผิดคัน
โอ้ย
จอดนิ่งไม่ไปไหนเลย
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลย
รถทัวร์ใช่ไหม
แกเนี่ย
นาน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 ฉันว่าแล้วต้องมาทางนี้แกเนี่ยเป็นคนตลกดีเนาะ <laughs> ทำไม่ได้งงสิคะงง
อะไร